ถ้าพูดถึงพี่โยแล้ว คุณนึกถึงอะไร
พี่โย พี่โยเป็นผู้ชายกล้ามโต ตัวโต ตัวใหญ่ แต่อย่างอื่นไม่น่าจะใหญ่
ผมเองเนี่ย คิดถึง สีชมพูของพี่โยครับ มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ แม้จะเป็นมารชมพูแหวนหรือว่าผ้าโพกผมนะครับทำให้สิ่งนี้ทำให้ผมประทับใจ
ผู้ชายหัวโล้น กับชอปเปอร์สีชมพู คล้ายๆวินดีเซลในโหมดฟุ้งฟิ้งนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
คุณคิดว่าพี่โยเป็นผู้ชายแบบไหน
สวัสดีครับผมพี่โย พี่โยเป็นคน heavy พี่โยเป็นคนชอบสีชมพู พี่โยเป็นคนรักครอบครัว พี่โยเป็นคนรักน้องๆ พี่โยเป็นคนที่น่ารักที่สุดของน้องๆครับ
ชายที่ อยู่ด้วยแล้วอุ่น อยู่ด้วยแล้วมีความสุข พี่โย รักน้องๆทุกคน ไม่เคยทิ้งน้องแม้แต่น้องมีความทุกข์มีความสุข
ผมพี่โยเป็นคนที่อบอุ่นมาก แล้วก็เป็นพี่ที่ดีแล้วก็รักน้องๆมากครับผม
ก็ดูแลพี่น้องดีไม่ทิ้งเพื่อน แล้วก็เป็นผู้นำที่ดี สุขสันต์วันเกิดครับพี่โย
มาร่วมอวยพรวันเกิด P'Yo ด้วยกันเถอะ
สวัสดีครับพี่โย ก็เนื่องในครบรอบวันเกิด ก็ขอให้พี่โยสุขภาพแข็งแรง กิจการเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่ แล้วก็ หากิจกรรมแล้วพาน้องๆทำกิจกรรมเพื่อสังคม ดีๆเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับสารวัตร สุขสันต์วันเกิดครับ Happy Birthday ครับ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี หมุนเวียนเปลี่ยนผันและตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณพ่อนะคะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่ ขอให้มีความสุขมาก
ก็แพรก็ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าทำงานหนักมาก พักผ่อนเยอะๆ
ๆ รักพี่ค่ะ
รักพ่อค่ะ บ๊ายบาย